แอบดูหน้าวอลของครอบครัวหน้ากาก ให้ให้เสียงภาษาไทยโดยจุดๆๆตามูตามีอ่ะงงดิ อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก ทำไมหลุดดิ้มขนาดนั้นน่ะ <laughs> โอ้ยแล้วตามูตามีของพี่โดนแกล้งอีกแล้วอ่ะงงเด้งงเด้งงดีพี่ไม่บอกผมเลยอ่ะบอกแล้วแต่แกไม่อ่านมันแต่งตัวแตกต่างอ่ะงงเด้งงเด้ นี่ผมว่าอะไรไปอ่ะ บอกกันแล้วไม่อ่านเองจะใส่ชุด สีโทนไหนกันดำ ครับผมงงเด้งงเด้ ผมไม่รู้เรื่องเปล่าไม่ได้บอกผมผมก็ไม่ได้บอกพี่ผมแค่บอกกันแล้วแต่ผมก็ไม่ได้บอกพี่อะงงเด้งงเด้ กินข้าวอีอี นั่นแกงอะไรน่ะน่ากินเชียวแกงเหนือครับฝีมือแม่มังกร ส่วนหล่อๆนั่น แกงกะรูเองจ้าน่ากินจังเลยอาหารน่ากินทุเรียนน้องทุเรียนนี่แหละตะมุตะมิน่ารักอ่ะ ไว้ไว้มีเด็กโดนดุงงเด้ มีแกล้งผมอีกแล้วอ่ะเฮอ ก็ทำตัวน่าแกล้งเองทำไมล่ะ <laughs> สงจะสงสารใครดีเนี่ยนี่ก็หัวเราะอย่างเดียวไม่มาช่วยกันบ้างเลยนะ เจอเด็กหลับน่าแกล้งจริงๆ แฮชแท็กทุเรียนหมอนทอง น่ารักน่ากินจริงๆเจ๊ใจเย็นดูตะมุตะมิน่ารักน่ากอดระวังหนามทุเรียนทิ่มนะพี่ ทุเรียนจ้าทุเรียนสุกกำลังดีขายถูกๆจ้า แกล้งทุเรียนนะแม่มังกรแม่ไม่ได้แกล้งจริงๆเท่าไหร่อ่ะเท่าที่เห็น จุดจุดจุด ลูกทุเรียนลูกใหญ่ๆใครสนใจ inbox จ้า พี่กิจการครอบครัวได้ดีมาก เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ inbox ถามราคาแล้วพี่ ข้าวเหนียวพร้อมทุเรียนพร้อมจัดเลยดีกว่า กินด้วยไม่เรียกทำไมมีแต่คนแกล้งผมอ่ะ เปียว ทำไมภาคนี้ขนแบบแปลกๆจัง โถคุณเดี๋ยวตอนกลับบ้านจะซื้อยาปลูกขนไปฝากนะ เรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำแน่ๆ ทุเรียนคนดีเก็บขยะไปทิ้งลงถัง พี่ว่าขยะมือคุณนะ ไปเด็ด เอ้ย เก็บมาจากไหนเนี่ย นั่นไงล่ะ คุณพ่อ เด็ดคุณพ่อทำไมเนี่ย ยิ่งลอมแลมอยู่ ผมเปล่า ผมเก็บได้จริงๆ อ้างไปก็ไม่น่าเชื่อถือหลักฐานก็อยู่คามือ งงเด้ งงเด้ นี่นัดกันแล้วนะทุเรียน บอกแล้วให้อ่านไลน์ ผิดคนเดียวเลยอะงงเด้ งงเด้ เราทูน่าสงสาร มาอยู่กับพี่มา ไม่ต้องมาง้อ เปล่า ไม่ได้ง้อ เครดิต โอเค โอเคนะคะ นี่ก็คือการพากย์เล่นๆของเรานะคะ ไม่ชอบก็ช่างหัวมันค่ะ มาพากย์เล่นๆเฉยๆนะคะ จบค่ะ จบ